สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SlowMoji Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Journey Renewed คัมภีร์แฟนตาซีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครวานรหกหูนะครับ เป็นตัวที่หลายๆ คนชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานกันเป็นประจำเลยนะ เออ แล้วก็ตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับ ที่ปั้นค่อนข้างง่ายกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับ อ่า เนื่องจากว่าเราสามารถหาได้จากการล็อกอิน สิบสี่ วัน และเลือกตัวละครวานรหกหูได้เลยนะครับ หรือว่าผ่านด่าน เจ ดี ชั้น สองร้อย นะครับ ก็สามารถเลือกตัวละครวานรหกหูได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถฟาร์มหาเศษตัวละครได้จากร้านค้าเซียนมารอีกนะครับ ซึ่งการได้มาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ เพียงแค่เราเล่น อาร์ ที เอ ให้ครบทุกเดือนนะครับ แล้วก็แลกเศษตัวละครจากร้านค้าเซียนมาร ซึ่งจะทำให้เราได้เศษตัวละครเดือนละ หกสิบ เศษเลยนะครับ อ่า เป็นตัวละครที่ดูน่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็เวลาที่ขึ้นไลฟ์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูที่ tier ของตัวละครกันก่อนนะครับ โดยวานรหกหูก็จะอยู่ใน tier ศูนย์นะครับ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ปั้นง่ายมากๆนะครับ โดยหน้าที่หลักของเขาก็จะเป็น Pure Damage Dealer นะครับ คือทำ damage อย่างเดียวไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นพี่แกก็เป็นตัวละครที่ฝ่ายตรงข้ามจะเกรงกลัวมากที่สุดตัวหนึ่งแล้วล่ะครับ โดยเริ่มจากท่า ulti ที่สามารถทำ damage เดี่ยวได้รุนแรง ชนิดที่ว่าตัวแท้งหนาๆก็ร่วงได้เลยจากการฟาดแค่ทีเดียวนี่แหละครับ และเขาก็ยังมี passive ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดี แม้จะยืนอยู่แถวหน้าก็ไม่ตายง่ายๆเหมือน damage dealer ตัวอื่น และที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือท่าหนึ่ง ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ การโจมตีธรรมดานี่แหละคือเด็ดสุดของเขาเลย เพราะว่าหลังจากโจมตีไปแล้ว เขาจะมีการไล่โจมตีเพิ่มเติม ใส่ตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดอีกด้วยครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามปั่นป่วนจนกระทั่งหัวร้อน ถึงขนาดเขวี้ยงมือถือทิ้งมานักต่อนักแล้วนะครับ
Oh no!
แต่ว่าการจะใช้ท่าหนึ่งให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนั้น ก็จำเป็นจะต้องมีเพื่อนช่วย buff ด้วยครับ เพราะว่าพี่แกจะมีการโจมตีซ้ำเรื่อยๆอีก หนึ่งถึงสาม ครั้ง ตราบใดที่ยังมี buff อะไรก็ได้ติดตัวอยู่นะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเพื่อนสนิทที่แสนดีของวานรหกหูเขานะครับ ที่จะช่วยส่ง buff ให้พี่แกได้เฉิดฉายตลอดการต่อสู้ ถ้าใครชอบเล่นวานรหกหู ก็อย่าลืมพกเพื่อนสนิทของเขาติดทีมลงไปด้วยทุกครั้งนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางในการบิวตัวละครวานรหกหูนะครับสำหรับการขึ้นดาวและอัพ ยู อาร์ ผมจะแบ่งไว้เป็นสองแนวทางตามสายที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับ เริ่มจากสาย พี วี อี จะแนะนำที่สองลุงแล้วค่อยขึ้น ยู อาร์ ส่วนสาย พี วี พี นั้นแนะนำให้ทำหกลุงก่อนค่อยขึ้น ยู อาร์ นะครับ ในการเติบโตของตัวละครวานรหกหูนั้น ที่เจ็ดไฟก็จะได้ลด cooldown ของ ulti และที่สองลุงเขาก็จะมีอมตะหนึ่งครั้ง แล้วก็จะ reset ทุกๆสองรอบ กรณีที่เราใช้ลูกท้ออัพชะตามาแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองขั้นเนี่ยผมจะแปะดาวแนะนำไว้เลย เนื่องจากเป็นจุดที่ทำให้วานรหกหูเขาเก่งขึ้นมามากเลยครับสำหรับสาย พี วี อี ควรทำให้ถึงตรงนี้ก่อนขึ้น ยู อาร์ นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบสาย พี วี พี เราไปต่อกันที่สีรุ้งเลย อันนี้จะทำให้ตอนที่เราใช้ ulti แล้วหากมีศัตรูตาย จะได้ turn มาเลยทันทีนะครับ สามารถตีตัวอื่นต่อได้เลย ตรงนี้หาก damage เราแรงพอนะครับ และมีโชคผสมด้วยนิดหน่อย ก็จะจัดการศัตรูได้หลายตัวใน turn เดียวได้เลยนะครับ และจุดปลายทางก่อนขึ้น ยู อาร์ ก็คือที่หกลุง ถ้าวานรหกหูเขาโดนโจมตี แล้วเด้ง passive อมตะขึ้นมา จะได้ค่าดำเนินการ หรือว่าเร่ง turn ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เข้า turn ได้ไวขึ้นครับ ส่วนการอัพขึ้น ยู อาร์ ก็จะปลดชะตา อันที่เพิ่มความแรงของท่า ulti โดยมีเงื่อนไขก็คือ เวลาที่ศัตรูมี buff อยู่ ก็จะโดนโจมตีทะลุเกราะเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการใช้ลูกท้อเพื่อปลดชะตาชีวิต ผมจะแนะนำให้ใช้เพื่ออัพโซนสี่และโซนห้าก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ความแรงจากท่า ulti แล้วก็ท่าหนึ่งมาตรงๆเลย ส่วนโซนสามจะเป็นการลด cooldown การ reset ของท่า passive ค่อยไปอัพหลังจากขึ้นสองลุงไปแล้วก็ได้ครับ ส่วนอาวุธสำหรับวานรหกหูนะครับ อันที่ดีที่สุดเลยก็คือ ทหารพองสมใจนึก ฟังดูชื่ออาจจะไม่คุ้นเลยใช่ไหม หรือที่เราเรียกกันว่ากระบองลิงมืดนั่นเอง เออ อันนี้ก็น่าจะคุ้นหูกันขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ อันนี้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธที่ได้ damage critical สูงที่สุดแล้ว แถมยังมีลูกเล่นด้วยนะครับ ตรงที่ว่าถ้าหากพี่ลิงโจมตีไปแล้วศัตรูไม่ตายนะครับ จะมีโอกาสออกไปตีซ้ำได้อีก ซึ่งจะใช้ควบคู่กันกับความสามารถการไล่โจมตีซ้ำของพี่ลิงได้เป็นอย่างดีนะครับ ทำให้เกิดการโจมตีซ้ำได้สูงสุดถึงสี่ครั้งเลยทีเดียว เออ สมกับเป็นที่พี่แกเป็น pure damage dealer จริงๆเลยนะ ก็จะขอติดดาวแนะนำไว้เลยนะครับสำหรับอาวุธทหารพลองสมใจนึก หรือว่ากระบองลิงมืดอันนี้นะครับ ส่วนอาวุธอันอื่นๆในหน้านี้ก็ไม่ได้มีอันไหนเทียบเคียงความสามารถกับกระบองลิงมืดได้เลยนะครับ ถือซะว่าเป็นภาพประกอบแล้วกันนะครับ เออ เอ้ยไม่สิ เอาไว้ใช้แก้ขัดสำหรับเพื่อนๆที่ยังหากระบองลิงมืดไม่ได้แล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ costume สำหรับวานรหกหูนะครับ เซตแรกจะเป็นตีโต้กลับ สี่ ชิ้น บวก critical สอง ชิ้นนะครับ ผมแปะดาวแนะนำไว้เลย เพราะคิดว่าเป็นเซตที่จะช่วยดึงพลังแฝงทั้งหมดของพี่ลิงออกมาได้ดีที่สุดนะครับ เพราะหากเมื่อไหร่ที่พี่ลิงได้ตีโต้กลับ เขาจะใช้ความสามารถไล่โจมตีซ้ำได้อีกด้วยนะครับ ถ้าเอาไปใช้ใน พี วี พี จะกดดันศัตรูได้ดีมากๆ หรือเอาไปใช้ พี วี อี ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ และเซตที่สองก็คือ cri damage สี่ชิ้น บวก critical สองชิ้น เซตนี้เหมาะสำหรับตีบอสในด่านที่เราต้องการอัด damage แบบสุดๆจริงๆนะครับ ส่วนเซตที่สามก็จะเป็น common set สิ้นคิดนะครับ ที่ใช้ได้ดีกับตัวละครสาย damage แทบจะทุกตัวเลย ก็คือความเร็ว สี่ ชิ้น บวก critical สองชิ้นนะครับ แต่มีชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษเลยก็คือส่วนกระโปรงนะครับ แนะนำให้หาออฟหลักเป็นอัตรา critical นะครับ จะช่วยทำให้เราทำ critical rate ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับ status พรสวรรค์ของวานรหกหูนะครับ ก็จะเน้นอย่างแรกที่อัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นค่อยไปอัพเป็น damage critical และก็โจมตีตามลำดับนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือความเร็ว แนะนำที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย โดยประมาณนะครับ และนี่ก็เป็นภาพสรุปรวมทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่สนใจจะปั้นวานรหกหูกันนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ขึ้นไลฟ์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ร้านเบิร์บบูช็อปเติมได้ทุกแพ็คนะครับ รับประกันไม่มี refund สะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถติดต่อได้สองช่องทางนะครับ ช่องทาง ไลน์ พิมพ์ แอท เบิร์บบูช็อป นะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook พิมพ์ เบิร์บบูท็อปอัพ นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่อง SlowMoji Channel ด้วยนะครับ จะได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ